ดวงของเรามีคู่แท้หรือไม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ถ้าอยากดูดวงคู่แท้นะ ให้ไปดูที่ช่องอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ จะมีเรื่องราวความรักคู่แท้คู่สมพงษ์ราศีคู่คู่ธาตุ เราไปดูประกอบวันเดือนปีเกิดนะคะ ที่ช่องฟรีๆเลยนะคะอ่ะเรามาเลือกกองนะคะ คนที่เลือกกองหมายเลขหนึ่งนะ ลองดูซิว่าคุณชอบกองนี้ไหมนะคะ กองหมายเลขสองนะคะ เรามีคู่แท้หรือเปล่านะ เป็นตัวแทนหยิบให้ค่ะ ฟังไว้เป็นแนวทางพอนะคะ กองหมายเลขหนึ่งนะคะ ดวงของคุณมีคู่แท้นะคะ มีไพ่วงล้อแห่งโชคชะตาเนาะ คู่แท้ของคุณมีแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นคู่ที่เหมือนกับว่ามีศีลที่เสมอกันมา ดังนั้นไม่ต้องกังวลค่ะ ดวงของคุณมีคู่แท้และมีเกณฑ์ได้แต่งงานนะคะ กองหมายเลขสองค่ะ ดวงของคุณนะคะ ถามว่ามีคู่ไหมมีคู่ค่ะ แต่ว่าเวลาที่เราเจอความรักมักจะเจออุปสรรคมากมายก่ายกองจนกว่าจะเจอคู่แท้จริงๆ ต้องผ่านในเรื่องของวิบากกรรมความรักหลายครั้งนะคะ ไม่เป็นไรสุดท้ายเราจะเจอคู่แท้ค่ะ